สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันค่ะวันนี้ทางสวนจะพามาชม ลูกเบชมพูและปานามาชมพูค่ะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกเบชมพูค่ะ ลูกเบชมพูมีลักษณะงี้ใบจะอ้วนๆค่ะ สีชมพูบนแกนกลางใบจะเยอะค่ะตรงแกนกลางใบอะค่ะแล้วก็อันนี้ ปานามาชมพูค่ะ นี่ค่ะ ปานามาชมพูเรามาดูข้อแตกต่างของทั้งสองนี้เลยค่ะเริ่มจากลูกเบชมพูค่ะลูกเบชมพูเนี่ยค่ะลักษณะใบของลูกเบชมพูจะมีสีชมพูอยู่หนาแน่นบริเวณแกนกลางใบค่ะ แล้วก็มีขอบที่เป็นสีเขียวปะปายอยู่บริเวณ ขอบของใบค่ะ แล้วก็ใบของปานามาชมพูนะคะเนี่ยค่ะดูเทียบกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ ปานามาชมพูเนี่ยจะมีแกนกลางใบที่เป็นสีชมพู โดยมีสีเขียวหนาแน่นอยู่บนใบเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่คือข้อแตกต่างของ ลูกเบชมพูและ ปานามาชมพูค่ะ เรามาดูที่ก้าน เริ่มที่ก้านของลูกเบชมพูนะคะก้านของลูกเบชมพูเนี่ยค่ะ จะเป็น ก้านออก สีขาวโดยมี ลำต้นเนี่ยเป็นกาบสีชมพูค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็มาที่ลำต้นของปานามาชมพูค่ะ ลำต้นของปานามาชมพูเนี่ยค่ะ จะมีลำต้นที่เป็นกาบสีขาวค่ะ แล้วก็ ก้านใบ ก็จะมีร่องค่ะเนี่ยค่ะ ก้านใบของปานามาชมพูจะเป็นร่องค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นร่องค่ะลักษณะเป็นร่อง ก็เช่นเดียวกันกับ ลูกเบชมพูค่ะ ก้านใบก็จะเป็นร่องเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะเป็นลักษณะเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่า ปานามาชมพูเนี่ยจะเป็นก้านและกาบจะเป็นสีขาวส่วน ลูกเบชมพูเนี่ย ก้านและกาบของเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูค่ะ นี่คือ ข้อเหมือนและข้อแตกต่างนะคะ ส่วนวัสดุปลูกของทั้งคู่เนี่ยจะใช้เหมือนกันค่ะก็คือเน้น ระบายน้ำได้ดีค่ะแล้วก็วัสดุปลูกที่เราใช้ก็จะใช้เหมือนกันค่ะก็คือมี กาบมะพร้าวสับเล็กค่ะเนี่ยค่ะกาบมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ใบ ก้ามปูหมักค่ะ ใบก้ามปูหมักหรือใบไม้ผุ เพราะว่าบางช่วงใบก้ามปูขาดเนี่ยก็ใบไม้แห้งอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ต้องหมักด้วยจุลินทรีย์ซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เพิ่มธาตุอาหารหรือเพิ่มให้ใบไม้แห้งที่เรา จะใช้อะค่ะผุซะก่อนเพื่อการย่อยสลายที่ง่ายค่ะแล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เพื่อไม่ให้ดินเขาแน่นจนเกินไปค่ะก็ใส่เพอร์ไลท์เป็นตัวผสมเข้าไปค่ะ นี่ค่ะแล้วก็มูลไส้เดือนค่ะผสมเราไม่ขาดค่ะดินปลูกที่สวนจะใช้มูลไส้เดือนเป็นตัวเพิ่มธาตุอาหารค่ะแล้วก็ปรับดินค่ะ ปรับสภาพดิน แล้วก็การให้น้ำจะเหมือนกันค่ะอาทิตย์ละ2 ครั้ง ก็ถ้าดูจากวัสดุปลูกถ้าเกิดวัสดุปลูกแห้งเนี่ยก็สามารถที่จะให้เพิ่มได้แต่ว่าทางสวนเรามองว่า2 ครั้งนี่โอเคแล้วค่ะ เพราะว่าน้อง ไม่ได้อยู่กลางแดดหรือแสงแดดที่จัดเพราะว่าช่วงนี้ทางสวนเราแดดเปลี่ยนทิศค่ะทางที่วางอโกนิมาทั้งหลายเนี่ยน้อง ไม่ได้อยู่ในแสงที่มากนักค่ะแสงเปลี่ยนทิศไปอยู่ทางหน้าบ้านแสงแดดเปลี่ยนทิศไปอยู่ทางหน้าบ้านซะมากกว่าค่ะ ทางนี้ก็เลยได้แค่แสงสว่างจากช่วงเช้า ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ทางด้านกระถางก็เน้นเหมือนเดิมอะค่ะก่อนปลูกจะต้อง มีวัสดุรองก้นกระถาง เพื่อเวลาที่เรารดน้ำไปเกิดการย่อยสลายเนี่ยจะทำให้ดินหรือวัสดุปลูกนี้แน่นอาจจะทำให้กระถางอุดตันได้แล้วก็กระถางก็สำคัญค่ะก็ให้เลือกดูค่ะกระถางที่มีรูเล็กรูระบายน้ำเล็กเกินไปก็ไม่ควรเลือกให้เลือกรูกระถางที่กว้างพอสมควรค่ะมาใช้เพราะว่าการระบายน้ำได้ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้ระบบรากของเราหรือของอโกนิมาของเราเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีค่ะ ค่ะยังไงก็ ลอง ความต่างความสุขความสวยของเขาเหมือนกันนะคะ นะคะแต่ว่าเขามีสีชมพูที่สวยเหมือนกันสีชมพูหวานค่ะ แต่ลักษณะใบของลูกเบชมพูเนี่ยจะไม่เรียวยาวเท่าปานามาชมพูค่ะ จะเป็นลักษณะอ้วนๆนี่ค่ะ ใบของเขาจะสังเกตง่ายค่ะเนี่ยค่ะใบจะอ้วนกว่า ปานามาชมพูส่วนปานามาชมพูเนี่ยจะเป็น ใบเรียวแหลมค่ะยาวค่ะส่วนลูกเบชมพูเนี่ยใบจะออกค่อนข้าง กลม กลมกลมกลมหรือรีเป็นรูปไข่เนี่ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปความต่างความสวยของลูกเบชมพูกับพิงค์ปานามาของทางสวนเราก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆพี่ๆต้องการ ทางสวนเรามีแบ่งค่ะ ปานามาชมพูลูกเบชมพูค่ะ ช่องทางในการติดต่อนะคะก็ เพจ Facebook ของเราก็อุไรสวนไม้มงคล เบอร์โทรก็ 0897170507 แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเนี่ยก็พรมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษ ช่องทางในการติดต่อของเราก็จะมีเฉพาะที่ให้นี้เท่านั้นนะคะ 3 ช่องทาง สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปความสวยที่เหมือนและความแตกต่างของลักษณะใบและสีของกาบใบหรือก้านใบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ